สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านค่ะ
เอาดึงลงไหว
สลิงหลังรถกระบะ
เรือปะ
สลิงอยู่หลังรถกระบะหนึ่งเส้นน่ะได้ไหม วันนี้มีเซอร์ไพรส์ค่ะ สายันได้อะไรมาเนี่ยวันนี้ วันนี้เดี๋ยว มีแต่ช็อตเด็ดทั้งนั้นเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวจบจากคลิปนี้คลิปหน้าก็ช็อตเด็ดดีค่ะ
ผมอยากนั่งรถ
ตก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 
แม่เบ็ดต่อไปแล้ว
สวัสดีครับชาวยูทูบรับกันนะครับ
ดูมาจากตรงนี้แหละ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านค่ะ โอ้วันนี้สายันมีเซอร์ไพรส์อีกแล้วค่ะ อันนี้ก็คือตอนแรกพากันหาแค่ชุดอุ้มข้างบนค่ะ แต่ว่า คราวนี้ เขาก็ว่าเขามีทั้งหมดยกเซตนี้ก็เลยได้มาทั้งหมดค่ะ เพราะว่ามันมีคันหนึ่งนั้นนะที่จอดอยู่ข้างในนะคะ ที่ว่าจะทำ แล้วมันทำไม่ทันตอนแรกว่าจะทำขึ้นอุ้มเองทั้งหมดเลยค่ะ แล้วมันทำไม่ทัน ก็เลยพากันหาซื้อชุด <laughs> พี่แกใช่ไหม <laughs> เลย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  พ้นพ้นพ้นแล้วหักเลย อันนี้ก็รถเกี่ยวก็เอาลงไม่ได้ค่ะตอนแรกว่าจะเอารถเกี่ยวนี่แหละกระชากลงค่ะ แต่ว่า คันนี้มันไม่ได้สไลด์แบบถึงพื้นค่ะ มันเป็นแค่บันไดขึ้นมา ก็เดี๋ยวจะเอาแมคโครมายกลงค่ะ ตอนนี้ก็ แมคโครก็จอดรอข้างหน้าแล้วค่ะ รถลุงไหมก็ได้ขยับแล้วค่ะตอนแรกมันจอดอยู่ฝั่งโน้นนี่ขยับมาทางนี้พอดีถังน้ำมันมันรั่วค่ะ เดี๋ยวก็ต้องเอาไปเชื่อมใหม่เชื่อมอะไรค่ะ รั่วประมาณ2 รอบได้แล้วค่ะ2 รอบ3 รอบ วันนี้มี คลิปเด็ด2คลิปค่ะอันนี้คือ1คลิปเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมี ช็อตเด็ดให้ชมอีก1คลิปค่ะ สภาพมันมืดก็ต้องขออภัยนะคะพอดีมันย้อนแสงค่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่แกก็จะตั้งลำก่อนนะ หลบก่อน
ติดยังพี่ติดยังครับ เบาเนาะ
อ๋อ เอาเบาเบาเบา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับไปนะพี่
เอายางล้อกันไหม
อ้าว อยู่มาด้วยกันจังหวัด ไม่ได้ ไม่ไหว อันนี้หนักกว่าไม่โกยนี่ มันไม่หนัก
เบาเบาเบา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยันเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ยังไงเดี๋ยวมัน
เย็นใจเย็น
โอ้ยหนูเหี้ย ยันเอาลง
ผมดึงแท่นเครื่องไปใช่ไหม
โอ้
แท่นเครื่องครับ แล้วไปโค้งมาเกี่ยวหลังไว้พี่ ไปโค้งมาเกี่ยวหลังไว้
เกือบโดนพี่แกเมื่อกี้ค่ะหักไป
เดี๋ยววินค่อยๆปล่อย
ดูอยู่ไม้
ค่อยๆ วินตึงๆหน่อยวินน่ะ
วินรวมไปนิดนึงค่ะ
ลงเลยลงเลย
โยโย่
อ่า เลย
โยโยโย
สวย
เบาเบา โอ้ โห ไม่เนาะ
เออ
เออ ไปอยู่ค่ะ เออเลยเลย เดี๋ยวหนูไหล
ดูนะครับผม
อีกนิดนึงจะพ้นแล้วจ้า
ลุ้นกันจน
<laughs>
วินาทีสุดท้ายครับ ร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจร่มเดี๋ยวนะ
ลากไปเลยทีนี้เอาไว้ตรงไหนก็ว่ากันไป
<laughs> เดี๋ยวยังไม่เขะไอ้เนี่ยมา โจโจ เรียบร้อยค่ะ ลงจอดอย่างเป็นทางการ อันนี้เดี๋ยวก็จะเอาก้อนของตัว ไอ้คันที่รื้อไว้นะคะ
บอกกระเดาเลย
เร็ว
มันชอบไปนี้วะ
<laughs>
ร้อนเกิน
แล้วก็มีโซ่คู่หนึ่งค่ะ
แต่โซ่พี่ไปหิ้วลงตรงนี้เลย
ให้พี่ภพยกลงมาทางนี้
นี่ไม่โดนคนรู้ผมว่าโยม
นี่ ตอนที่มัน
อันตรายมาก
ตัวนี้ค่ะที่มันหักตอนแรก นี่ค่ะอันนี้ก็สภาพประมาณนี้ค่ะ อ้าว ของไงเนาะนี่นะ อันนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวปั๊ม ก็จะเป็นของตัวนั้นแหละค่ะเดี๋ยวก็จะเอาไปเช็คแล้วก็ยกใส่เครื่องตอนนี้ก็ เอาให้เขาไปเช็คอยู่ค่ะ ประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้ค่ะ เพราะว่า เราไม่มีเวลาเช็คเราก็ให้ช่างเขาเอาไปเช็คให้ค่ะ นี่วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามีช็อตเด็ดดีค่ะ ฝากติดตามไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ